แบ่งเงินนะเพราะคุณอ้ำแบ่งไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้ทำงานด้วยกันมีความสุขไหมคะ
ค่ะ สู้ค่ะ
มีความสุขตอนนี้ยังมีความสุขค่ะแต่ตอนเด็กๆนี่เหนื่อยมากเลยค่ะ
เขาปวดหัวมาก
ตอนที่เป็นปูไปรยาตอนสมัยเล่นรักได้ไหมหัวใจไม่เพี้ยนสาวน้อยในตะเกียงแก้วเออสายน้ำสามชีวิตหรือทุกๆเรื่องอ่ะตอนนั้นเหนื่อยนะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่หนีกลับบ้านตลอดสิบสี่หนีกลับบ้านตลอด
สิบสี่ค่ะแต่ตอน
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
แต่
ตอนนี้สามห้าแล้วอ่ะ
ตอนนี้เอ้ยตายแล้ว
I know
นึกว่านึกว่าสิบเก้า
ห้ามพูดอายุพูดอายุ
ทำไมนะ กินกินเอซิเครตแน่เลย
หน้าเด็กใช่ไหม A secret secret
เดี๋ยวค่ะตอนนี้
สามห้ายี่ห้าก็เหมือนกันแหละเนาะพี่เอ
ใช่สามห้ายี่ห้าเหมือนกันแต่ตอนนี้น้องปูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะค่ะขยันทำงานปูไปรยาคนเดิมเหมือนกับตายไปจากโลกนี้แล้วปู
ตายไปแล้วค่ะ ตายก็ดีแล้วค่ะ
เออตายก็ดีแล้ว
จริง
เป็นน้องปูคนใหม่ที่ขยันมากไม่มีงานให้ทำที่โทรมาตามตลอดพี่เอคะเมื่อไหร่สินค้าจะเสร็จปูอยากลอง test แล้วนะคะพี่เอคะเมื่อไหร่จะให้ปูรีวิวคะปูพร้อมทุกอย่างน้องปูคนใหม่
จริงอะตั้งใจนะ